สวัสดีค่ะ พบกันกับครัวแม่ก้อยนะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำน้ำยาปลากะทิที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆด้วยค่ะ วันนี้แม่ก้อยจะใช้พริก2ชนิดนะคะ เป็นพริกแห้งเนาะ พริกหยวกด้วยนะคะ เป็นเม็ดใหญ่ๆแบบนี้นะ แล้วก็ใส่หอมกระเทียมนะคะ กระชายนำไปต้มกับปลานะคะ พอดีปลาก็จะเป็นปลาเหลือจากการนึ่งทานนะคะ ได้เนื้อปลาเล็กน้อยแม่ก้อยก็เลยใช้ปลากระป๋องอีก1 กระป๋องไปปั่นนะคะ
เสร็จแล้วนำ
ทุกคนปั่นเสร็จแล้วนำมาใส่กระทะแบบนี้ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดให้มีกลิ่นหอมสักเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมกะทิลงไปนะคะ วันนี้แม่ก้อยก็ใช้กะทิขวดเล็ก1ขวดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ผัดต่อไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ การปรุงรสวันนี้ก็ง่ายๆนะคะ ก็จะปรุงด้วยผงชูรส คนอร์ก้อน น้ำตาลทราย เกลือเล็กน้อยนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็จะตบท้ายด้วยการเติมน้ำปลาเล็กน้อยนั่นเองค่ะ ไปแบบนี้เลยนะคะ ต้มจนเดือดนะคะ ไปเรื่อยๆแบบนี้ ก็จะมีเติมน้ำนะคะ เป็นน้ำที่เราต้มพริกต้มปลาเมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปเพิ่มเติมแบบนี้ด้วยกระชายนะคะ
ตาม
แล้วก็ใบมะกรูดเพิ่มความหอมนั่นเองค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ น้ำยาปลากะทิขาดไม่ได้เลยคือกระชายนะคะ เพราะช่วยเพิ่มรสชาติให้กับน้ำยาปลานั่นเองค่ะ ตามด้วยลูกชิ้นปลาค่ะ
เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ที่ทำให้น้ำยาปลาของเราสีสวยเนาะ แม่ก้อยใช้พริกเม็ดใหญ่นะคะ ก็คือเป็นพริกหยวกแห้งนะคะ ตัวนั้นจะเพิ่มให้น้ำแกงของเรามีสีเข้มนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำปลากระป๋องนะคะ วันนี้ก็คือได้สีสวยถูกใจมากๆเลยค่ะเสิร์ฟได้เลยค่ะ
เตรียมตัก
บอกแล้วว่าทำง่ายนะคะ ใครดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนนะคะ ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ